สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมนี้อีกครั้งครับมุมของการแกะของเล่นของเรานั่นเองนะครับอาทิตย์นี้นะฮะผมมีของเล่นมาแกะรอบนี้เป็นของเล่น <laughs> มาแกะนะครับจาก ที่ไปซื้อมาที่ไปเที่ยวตอนปีใหม่นะยังไม่หมดนะฮะใกล้หมดแล้วเหลืออีก 2-3 ชิ้นนะครับอาทิตย์นี้ครับเป็นของจากเกม Overwatch นั่นเองนะครับผมซื้อมา2ถุงนะมีแค่นี้นะฮะก็คือ Overwatch Backpack Hanger นะครับเพื่อนๆอาจจะคุ้นๆกับคำว่า hanger นะครับก็คือพวงกุญแจนั่นเองนะครับที่ เราเคยแกะของ Minecraft ไปแต่อันนี้เป็น Overwatch นะครับผมเรามาดูรอบๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Blizzard Entertainment นะครับผมของแท้แน่นอนนะครับ ก็มีฮีโร่ครับที่อยู่ในอันนี้นะฮะนี่มาจากเว็บเกียร์ Blizzard เลยด้วยซ้ำนะฮะแต่อันนี้ผมไปซื้อใน Target มานะครับอันนี้ก็มี Soldier 76นะครับมีแอนนา มีดีว่า มีแม็กคี มีเหมย มี Widowmaker มี Tracer นะครับ มี Torbjörn มี Reaper มีเซนยาต้านะครับ แล้วก็มีเรียนฮาร์ดนะครับ แล้วก็มีตัวลับอีกตัวหนึ่งไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับ <laughs> นะผมอยากได้ดีว่ากับตัวไหนดีอ่ะ2ตัวใช่ไหมลุ้นก่อนกับท็อปจอนผมชอบเล่นท็อปจอนนะฮะตั้งป้อมปืนโง่ๆดิชอบเซนยาต้าก็ชอบนะ แต่ก็รอดูกันนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูกันก่อนนะครับว่าคิดว่าผมจะได้ตัวไหนนะครับหรือเพื่อนๆอยากได้ตัวอะไรนะครับลองคอมเมนต์กันดูก่อนนะฮะคอมเมนต์เสร็จยังเสร็จแล้วแกะกันเลยนะชึบ กล่องซองแรก มันมีอะไรบังไหมไม่มีอะไรบังเลยครับแต่จับดูแล้วเนี่ย ตัวใหญ่ๆ เซนยาต้าปะวะ ไม่น่าใช่ผมว่าน่าจะได้ตัวที่ผมอยากได้แน่เลยจับดูเนี่ยปึ๊บไม่ใช่ครับผมนึกว่าเป็นท็อปจอนนะฮะได้มาเป็นแบ็ควิลโดครับผมนี่ โอ้ detail ดีมากเลยครับ นะฮะ เห็นไหม อ๋อ แล้วก็เวลาแขวนก็ นี่ ประมาณนี้ครับ สวยสวยสวย นะฮะ detail สวยดีครับ นี่โอเค นอนไปมันตั้งไม่ได้มั้งมันเอาไว้แขวนกระเป๋า ตั้งได้ครับตั้งดูยิ้มไปฮะอันนี้สองมันจะได้อะไรอ่ะจริงๆมันคำดูได้เนี่ยว่าได้อะไรเนี่ยแต่เราก็นึกไม่ออกอยู่ดีว่ามันจะได้ตัวอะไรใช่ไหม เอานะ อ้าวติดอะไรติดไอ้นี่ข้างหลังครับ นี่ต้องแกะนี่ก่อน ชึบ ไปดูกันครับขอจับก่อน เฮ้ย ใส่หมวกครับ ใส่หมวก ตัวนี้ใส่หมวก อย่าบอกนะว่าซ้ำ ใส่หมวกมีตัวอะไรอ่ะแม็กกี้แน่เลย ใช่ป่าวะ เฮ้ย Reaper เปล่า นี่ Reaper นะ Reaper ที่ผมเซ็งเลยเนี่ยแต่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ผ้าคลุมมันเป็นหมวก ลุ้นๆครับฟึบ ท็อปจอนโอเคเป็นหน้ากากกันเองนะฮะ <laughs> ได้ท็อปจอนครับผมดีใจอยากได้ตัวนี้นะฮะเป็นหนึ่งในตัวที่อยากได้ครับ นี่ เทลสวยมากนะครับ ชึ้ง ท็อปจอนอุ้ยเงาบัง ว้าเท่มากเท่มาก <laughs> โอเคอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้อะไรนะครับแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สั้นมากเลยไปละ บ๊ายบาย